พี่ขิงเจอสมบัติอะไร ลองออกมาดูดิ
โอ้เขาบัตรที่ชิ้นใหญ่
โอ้นี่ <laughs> จับฟ้าไม่ทันหรอก
อ้าวใช่
ตามพี่ขิง ไปเล่นทะเลกันนะ น้องๆ
เมื่อกี้ไปเดินไปทางไหน
ฮะ
เดี๋ยวไปทางไหนซ้ายเลยครับเลี้ยวซ้ายถึงทะเลแล้วนะ ไปเลยตามมาม่ากับพี่ขิงไปเล่นทะเล วันนี้
วันนี้
จะพาพี่ขิงมาขุดหาสมบัติกัน คลิปพามา ฝังสมบัติไว้ จะ มาเล่นขุดหาสมบัติกันวันนี้ ดูซิพี่ขิงจะขุดหาสมบัติเจอไหม ป๊าป๊าฝังสมบัติไว้5 ชิ้นนะ ทั้งหมด5 ชิ้นดูพี่ขิงจะขุดหาเจอกันไหม เดี๋ยวป๊าป๊าจะไป ชี้จุดเริ่มให้พี่ขิง โอ้โหดูมาม่าใส่แว่นพี่ขิง ขุดหาเจอไหมนี่อยู่ในขอบเขตแค่นี้ ฮ่าป๊าป๊าเจอ1 อัน <laughs> มาม่าเจอแล้ว1 อันพี่ขิงยังไม่เจอนะ
อยู่แถวนี้แหละ
พี่ขิงยังไม่เจอแต่ละจุดห่างกันไม่เกิน3-4 9เจอไหม เฮ้ย อะไรอะอะไรอะอะไรอะ อะไร
เย้เย้
<laughs> ได้สมบัติคนละชิ้นแล้ว
ไอ้กล่องนั้นไปไหนไอ้กล่องนั้นน่ะขิง
เอากระป๋องมาใส่เอากระป๋องมาใส่เร็วพี่ขิงวิ่งไปเอากระป๋องเดี๋ยวปะ
เอาไปเอากระป๋องมาให้หาไอ้กล่องนั้นก่อนไอ้กล่องสีชมพู
เอาเร็วเร็วเร็วพี่ขิงนี่ป้าบอกให้เร็ว เร็วมาแข่งกับมาเร็ว
ขิงกล่องชมพู
<laughs> เจอสมบัติอีก 1 อันแล้ว
ไป จ้าจ้า
เจอสมบัติแล้วอีก1 อันนี่
ขอเพลงที่มันมีทรายออกมาเลยค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเอาไปเก็บไว้ก่อนนะเจอแล้วอีก1 อันนะ
มาเจอแล้วตรงนี้
เร็ว สมบัติชิ้นที่4นะน้องๆเจอไหมเจอไหม พี่ขิงช่วยแล้วพี่ขิงช่วยแล้ว เจอไหมดูซิหมาม่าจะหาเจอไหม
เฮ้ย หายไปไหนแล้ววะ
ขนาดบอกพิกัดหมาม่ายังขุดหาไม่เจอเลย หมาม่าอย่ากบมัน
อ๋อ นี่ไงอุ้ยแถวนี้อ่ะ อุ้ยขอโทษลูก
ใช่ ตรงนี้
ตรงนี้ ใช่ปะ เฮ้ย เออจริงด้วย
เฮ้ยพี่ขิงคนเจอดูสิพี่ขิงเจอสมบัติอะไร ลองออกมาดูสิ
โอ้เขาบัตรที่ชิ้นใหญ่
โอ้พี่ขิงเจอสมบัติชิ้นใหญ่แล้วนะน้องๆนี่ชิ้นที่สี่นะ ที่ป๊าฝังไว้ เจอสมบัติชิ้นที่สี่แล้วเอาไปเก็บก่อนเร็ว
เอาไปล้างก่อนเอาไปล้างก่อน
เอาไปไหนคะ
เอาไปล้าง
เอาไปล้างเอาน้ำนะเอาล้างน้ำทะเลเหรอป้าเอาลงไปล้างเลย
ล้างก่อนล้างก่อน
พี่ขิงเอาลงไปล้างน้ำนะ อยากได้มากสมบัติอันนี้อย่าลงไปลึกนะมันเป็นแอ่งกระทะค่ะ โอเคเอาไปเก็บไว้ก่อนเลย
โอ้ชอบมากสมบัติชิ้นนี้
โอ้ชอบไหมคะ สมบัติชิ้นนี้ ฮะ
ชอบมาก
เดี๋ยวเอาไปแกะเล่นในห้องนะ ฮะ เดี๋ยวไปแกะเล่นในห้องสมบัติชิ้นนี้ เอาไปเก็บวางเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวมันขุดทรายเล่นเล่น น้ำทะเลกัน น้องเดี๋ยวมาดู มามะกับพี่ขิง จะมาสร้างปราสาททรายกันมาขุดสร้างปราสาททรายกันนะ ดูซิว่ามามะกับพี่ขิงจะสร้างได้สวยไหม มาดูกันเลย ชุดขุดทรายเตรียมพร้อมนะมามะซื้อมาให้ชุดใหญ่ <laughs> ชุดขุดทราย เตรียมมาให้พี่ขิงเล่นทรายเต็มที่มาดูฝีมือมามะกับพี่ขิง ว่าจะขุดสร้างปราสาททรายกันได้ไหม
เฮ้ย หนึ่งสอง
ดูผลงาน <laughs> ผลงานปราสาททราย
เอาใหม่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 ไม่ใช่มันต้องใส่เต็มเต็มหน่อย
<laughs> ต้องอัดดินอัดทรายให้แน่นๆหน่อยนะคะมามะ
ต้องอัดใส่แน่นๆหน่อย
<laughs> ปราสาททรายของมามะ ไม่ไหว พี่หญิงช่วยมามะเร็ว เติมทรายตักทรายใส่ให้เต็มค่ะ ตักทรายใส่ให้เต็มเลยช่วยมามะ มาดูปราสาททรายของมามะ กับพี่ขิง
เอายัง เอาตรงนี้นะ
สร้างปราสาททรายนะมันมีที่เป็น เหมือนรั้วปราสาทด้วยนี่คะ หน้า หนึ่งดูปราสาททรายมามะ
สอง เอาหนูไปยก ไปยกออกไปยกออก
ดูซิจะเป็นไงบ้างปราสาททรายมามะ
ไม่ได้
ดึงขึ้นเลย ดึงขึ้นไหม เป็นไงบ้างปราสาททราย โอ้โหเกือบสำเร็จ <laughs> นี่มีรั้วด้วยมีรั้วปราสาทด้วยนะ
ไหนวะ
บรรยากาศดีมากนะน้องยามเย็น อันนั้นตัวอะไรครับพี่ขิง ที่พี่ขิงถืออะเอามาให้เพื่อนๆดูมั่ง ฮะ มา
อยู่บนนี้อยู่บนปราสาท โอ้ยคอไม่ออก
<laughs> อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
รู้ค่ะ
รั้วเหรอคะรั้วปราสาท พม่ากำลังทำรั้ว ล้อมปราสาทไว้นะ
โคตรดี
ตามพี่ขิงขิงลงทะเล วิ่งเลยวิ่งเล่นได้นะพี่ขิง วิ่งเล่นเลียบชายทะเลเนี่ยได้นะแต่อย่าลงเองไปเยอะนะ ลงลึกไม่ได้นะ โอ้ เกือบโดนแล้ว พี่ขิง ขึ้นซัดมิดหัวเลย ซัดมิดหัวเลยขึ้น
หน้าเกือบทิ่ม
เล่นทะเลเกือบชั่วโมงละ ยังไม่ยอมขึ้นเลยพี่ขิง
โอ้ยเปียก ระวังระวัง
เด็ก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 นะ มีเต้นโชว์กลางทะเลมีโชว์กลางทะเลนะน้องๆสองคนแม่ลูก <laughs> เต้นโชว์กลางทะเล เต้นโชว์หน่อยสองคนแม่ลูกเมื่อกี้เต้นไง จริงๆนี่
โอ้ยคลื่นใหญ่ คลื่นยักษ์
ป้าป้า ไล่จับพี่ขิงก่อน เร็วไปตามจับพี่ขิงกัน ตามจับพี่ขิงกัน วิ่งตามจับพี่ขิงกัน จับได้แล้วป้าป้าจับได้แล้ว จับได้แล้วจับพี่ขิงได้แล้ว มาเร็ว อย่าหนีพี่ขิง เร็ว มาเลย
เดี๋ยวฟาดเลย
มาสิ มาเลย มาไปจับพี่ขิงตามไปจับพี่ขิงกัน หนีไปไหน ฮะ หนีลงน้ำไปแล้วตามไปจับพี่ขิง ไล่จับพี่ขิง ไล่ไล่
หมวกจะหลุดแล้วมาหามาก่อน
<laughs> หมวกหลุด ให้มาใส่ให้ก่อน เดี๋ยวหมวกหลุด <laughs>
โดนแน่เจ้าปลาหมึก
ไหน มาเลย
โดนแน่เจ้าปลาหมึก
จับป้าไม่ทันหรอก
ทันสิ
ไล่จับป้าไม่ทันแน่ มา แล้วเร็ว ขิงไล่จะจับทันแล้วเนี่ย ไม่ทันป้าหรอก เหนื่อยแล้ว จับทันไหมจับเจ้าปลาหมึกทันไหมครับพี่เก่ง ไล่จับป้าไม่ทัน
ทางนี้ฟ้าไล่จับ
มา หนึ่ง สองมาเล่นไล่จับกับพี่ขิง ในทะเลกันนะที่ชายหาดหนึ่ง สองสามเริ่ม ไปเลยน้องๆดู มีตีด้วย สองพี่ขิง
ก็มีหนวดปลาหมึก
ฮะ
ก็มีหนวดปลาหมึก
เหรอ ตอนนี้ใคร
ฮะ
จะไล่จับใครมั่ง
ขิงร่างไล่จับปลา
จับป้าทันเหรอ
ปลาหมึก โอ๊ย อย่าให้ปลา
ทันไหม <laughs>
เป็นคนวิ่งไล่จับ
ฮะ อ๋อหนึ่งสองสามเริ่ม ผลักให้ขิงล้มลงทะเลไปเลย
เหนื่อย
เหนื่อย <laughs> หมดแรงแล้วพี่ขิง วิ่งไล่จับสองรอบหมดแรงเลย หมดแรงยังคะ ฮะ
หมดแล้ว
หมดแรงแล้ว สรุปใครแพ้ใครชนะ
ปลาชนะ
ป้าชนะ
เหนื่อยเหนื่อย
ดูหน้า
ไอเหนื่อยมาก
พี่ขิงกับมามะวิ่งไล่กันมาแล้วไล่จับกันมาแล้ว ใครชนะใครชนะ วิ่งไล่จับป้าใหญ่เลย วิ่งไล่จับป้าใหญ่เลย
น้ำทะเลเข้าปาก ไม่เค็มเท่าไหร่
เหนื่อยแล้วพี่เก่ง